สวัสดีครับพวกเราโอสกลับมาครั้งห้องคลิป deck profile บรรกาศนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ
เลวิ ดัส
deck profile Levidras หรือราชันลิขิตนั่นเอง ก็จะเป็น Levidras อิมพาวดิโอ
อิมพาริโอ
อิมพาริโอ
โอเคมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ドロー。宿命の思い束ねし王よ、永遠の輝きで世界を照らせ。ペルソナライド。無限の宿命を Levidras Empireo。
มีอะไรบ้างเริ่มต้นที่ลายๆเหมือนเดิม
โอเค
ก็คือเกรดศูนย์ของเลวิดัสนะครับจะไปเปลี่ยนตัวเริ่มกันเพราะว่า
อย่าเสลอไปเปลี่ยนตัวเริ่มนะเดี๋ยวไลฟ์ไม่ได้เดี๋ยวไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ฟรี
แต่ว่าใช้ไม่ได้ โอเคครับก็ต่อมาเทคเกรดหนึ่งบอกว่าถ้ามีตัวเริ่มชื่อนี้อยู่ในโซ
เราจะไลฟ์เป็นตัวนี้
ไลฟ์ตัวนี้ได้ฟรี ฟรีหลายๆนะครับไม่เปลี่ยนกันนะ
ฟิกไลน์นะครับ
ไม่เล่นไม่ได้แล้วก็เกรดสอง เมื่อเลวิดัสลงช่อง van จ่าย
โดย ไลฟ์ทับ
3G เปิด 5 หยิบการ์ดที่ชอบหนึ่งใบขึ้นมือเกรด3ต่ำกว่า
ต้องโชว์ด้วยนะ
ต้องโชว์ด้วยเกิดเป็นเกรด4โอเค
จริง <laughs>
แล้วก็ เลวิดัสนะครับเทคบอกว่า จะบวก 5,000 ตามเลวิดัสร่างแรกใน soul นะครับไว้นี้ แล้วก็จะได้รับ Divine Skill จากร่างแรก แล้วก็อีกเทคนึงนะครับเทค auto vanguard counter blast 1หรือเอาการ์ด1ใบเข้า soul จะได้ marker 2ใบนะครับแล้วก็
แต่ถ้าเอาเลวิดาเข้าโซ
เอาเวลาเข้า soul จะได้3ใบแทน แล้วก็
เท่านั้นเทคสุดท้ายบอกว่า
อีกเทคนึงก็คือ สั่งใช้งาน
ถ้า
marker จะเลือกบวกหมื่นหรือว่า
ลบหมื่นและจั่วหนึ่งแล้วก็หักออเดอร์หัก marker
ลบหมื่นแล้วจั่วหนึ่ง หัก marker ทิ้ง โอเคก็มีประมาณนี้ skill ของเลวิดัส
ก็เท่านี้ แล้วทำไมไม่ใส่ เหมือนการ์ตูน
ทำไมถึงไม่แบบอะไรเนื่องจากว่ามันช้า
ร่างแรกเป็นลายๆ
<laughs> ก็ถ้าเราขึ้นสามปุ๊บจั่วที่ได้แปะยัดสาม combo ติดมาเลยเพราะ deck นี้ส่วนมากขอ3 marker
ขอ3 marker ใช่
ก็เลยเป็นแบบนี้ก็คือจะเร็วกว่าร่างแรกเยอะ โอเคมาต่อกันที่เกียร์3นะครับใบแรกก็คือ
มาดูที่เกรด 3 ร่างแรก 4 ใบ
เลวิดัสร่างแรก4ใบนะครับก็
ต้องยัดทุก turn
กันหลุ <laughs> ด divine skill นะครับก็เคยมีเหตุการณ์ที่ไม่มีร่างแรกแล้วไม่มีดีวายนะครับเพราะว่าร่างสองเนี่ยมันไม่มีดีวายในตัวเองนะคือต้องใช้จากร่างแรกก็ต้องแบบ
ไม่เหมือนวาก้าแต่วาก้าก็ต้องยัดร่างแรกก่อนอยู่ดี
ก็คือ ก็ต้องรับร่างแรกอยู่ดีโอเคแล้วก็ต่อมานะครับเป็นร่างใหม่ Empireo ครับ3ใบ
เอามาเพอ
เอามาเพิ่ม
เอามายัด
ใช่
แล้วแต่
แล้วแต่คนชอบแล้วก็ไปต่อมานะครับเป็นเกรด3อันนี้
ดอกไม้2 ใบ
ดอกไม้ 2ใบบางคนก็ใส่3ใบครับแทนเลวิดัสไป1เป็น3ใบอย่างนี้แต่ว่าผมใส่4 3 2แล้วก็เทคดอกไม้ก่อน บอกว่า ถ้าเรามี3 marker soul blast 1 call มันลงช่อง rear แต่ว่าต้องไม่มีชื่อมันในสนามเลยนะก็คือ
จากหลุม
จากหลุมที่จากหลุมนะครับ แล้วก็ต้องมีมันแค่ใบเดียว
อ่า
กด2ใบไม่ได้ แล้วก็เทคล่างบอกว่าเมื่อโจมตี retire rear guard ใบอื่น1ใบนะครับจะบวก 10,000 แล้วก็จบสู้ retire ตัวเองและจั่ว1 เก่งมากคือวนใช้ได้ทุก
เก่งมาก
turn
ใช่
board มีเติมทุก turn แน่นอน
ใช่พอชุบได้เรื่อย
ใช่ แล้วก็เล็กนิดนะครับ ใส่เป็นดาบหงาย dam จั่ว2
ๆเหมือนวาก้า
เหมือนวอก้าคือช่วงนี้ดาบอินฮอตมาก
แทบนี้แทบไปใช้ทุก deck แล้ว
ใช้ให้ดีแล้วเพราะว่าโดนกัก dam บ่อยแล้วช่วงนี้
ใช่ถ้ามีขายก็สนใจ IB นะครับผม
ตอนนี้ก็ยังไม่พอใช้เลยครับ
ยังไม่พอใช้
มีแค่2-3 ใบ
ใครมีขายซื้อก็ เรารับนะครับผม
<laughs> โอเค ก็วันนี้ครับเกียร์3แต่เกียร์3นี่ถือว่าเยอะมากนะ โอเค
ไม่เยอะเท่ายูเบิร์กหรอก
ต่อมาอยู่ที่เกียร์2นะครับใบแรกฮูลี่4ใบนะครับฮูลี่บอกว่าเมื่อลง counter blast 1ก็
ถ้าลงมาในช่องตรงกับออเดอร์
ตรงกับ marker
ตรงกับ marker
คือมีตรงมันหรือว่าแบบว่าตรงข้ามมันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้พลังบวก10,000แล้วก็ชุบ1ตัวจากหลุมลงมาได้
อ่า อ่าฮะ
ใบต่อมานะครับเป็น
เก่งมาก
อโนแกสเตอร์ บอกว่าเมื่อลง จ่าย3 Energy ดูการ์ด2ใบแล้วก็เอา1ใบขึ้นมืออีก1ใบเลือก8 top หรือว่าใต้กองนะครับแล้วก็บวก5,000แล้วก็
แต่ต้องลงมาในช่องที่ตรงหรือตรงข้ามกับ marker ด้วย
ใช่แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมี3 marker ตีหลังได้เอาบวก 5,000 ก็
แล้วก็บวก5,000เก่งมากแต่ต้องไม่มีตัวมันอยู่ในข้างหลังอีกตัวหนึ่ง
ใช่
ก็คือมันต้องเย็นเดียว
ใช่ครับ ก็ อย่างนี้4ใบแล้วก็ใบต่อมานะครับของลับ
ๆน้ำแดง
นับแดง
สูตรลับประจำตระกูล Otsuuu
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เด็กไทยก็ใส่แล้ว
<laughs> อ่า
แล้วก็อาเทคมันบอกว่าเมื่อไล่นะครับจะ นับหลุมทุก 5ใบจิ้มหนึ่งตัวก่อนบวก
จิ้มหนึ่งตัวกัน
5,000 ตามหลุมทุก5ใบแล้วก็ถ้ามี15ใบขึ้นไปจะได้บวกคี แล้วก็
มันจะมี combo อยู่นะครับผม
มี combo อยู่ใช่แล้วก็ไซเคิลจี1ใบนะครับ ก็ไซเคิลจีอาจจะรู้ๆกันอยู่
อืม
3จี้จั่วทิ้ง ride หรือว่าอมากาศแล้วก็ถ้าเทอนี้เพิ่มจะ3จี้คอม1ชุบหลุม1ใบนะครับ
เก่งมาก
เก่งมากแต่ว่าใส่แค่ใบเดียวเนื่องจากว่าเด็กนี้จี้หมดแล้วก็ความก็หมดด้วย
จี้ไม่พอ หรือใครจะใส่เป็นตัวสองสีก็ได้
ใช่บางคนก็ชอบสองสีนะครับก็จะใส่สองสีเข้าไปแต่ว่า
แต่เราไม่ใส่เพราะว่า
เราไม่มีแล้วก็ทำมาแบบว่าประหยัดงบด้วยเพื่อพอดูช่องเรา
ใช่ คนอยากเล่น
ใช่อยากเล่นแล้วก็ไม่มีสองสีนะครับก็ใช้แค่ของใหม่กับของเก่าแล้วก็
บล็อกสี่บล็อกห้า
มานี้ บล็อก4บล็อก 5ใช่
บล็อกสาม <laughs> บล็อกสามจากBD 03แล้วผมน้ำแดง5 บาทใบละ 5 บาทไอ้เหี้ย
แต่หาซื้อได้ไป 5 บาท เพียงแต่ว่าเป็นที่เกณฑ์หนึ่งนะครับไปแรกแมวไม่มีอะไรครับชิว20,000
<laughs> อ่า
แล้วก็เมื่อลงโซจา2แล้วก็จิ้มตัวบวก5,000นะครับไม่ค่อยได้ใช้เทคนะครับเอามาแค่กาด20,000เพราะว่าเด็กนี้ชิวค่อนข้างน้อยแล้วก็เปราะ
โซชาร์จ ลงเท่าไหร่
มาต่อมานะครับก็คือน้องกระรอก หรือ
กระต่ายหรือผีเสื้อ
ผีเสื้ออะไรก็ช่างเอาว่าตัวใหม่นะครับบอกว่าเมื่อ
อะไรก็ช่าง
boost เสร็จ soul blast หนึ่งย้ายไปช่องที่ไม่มี marker เอ้ยย้ายไปช่อง
และที่มี marker
<laughs> ย้ายไปช่องที่มี marker ที่ไม่มี unit อยู่
อ่า
แต่สภาพ stand แล้วก็บวก5,000นะครับ ก็จะ
ใช้คิวกัน wave ไม่ได้นะเพราะว่ารอบแรกมัน
ใช้กับเว็บไม่ได้
boost
ถูกต้องนะครับเพื่อใครเอาเล่นผิดเนาะ
เพราะในงานก็มีคนเล่นผิดอยู่
ใช่แล้วก็มีจัดออกมาชี้แจงกันนะว่ามันเป็นการ boost แล้วก็ย้ายไป
ใช่แล้ว
stand แล้วก็ PG นะครับ4ใบกระจกนี้เลือกใช้ได้ตามใจชอบกระจกใหม่กระจกเก่าก็ได้นะครับแล้วแต่ แล้วก็นี่ตัว boost ของเลวิดาสนะครับก็ เมื่อ boost บวก 5,000 แล้วก็ boost บวกอีก 2,000 ถ้า boost ให้เลวิดาส
ที่ใช้เป็นกระจกใหม่เพราะว่าเอาตอนนี้เอามากันเลิฟเบอร์รี่อะไรอย่างนี้หรือสไตล์
ก็ใช่คือ deck ที่มีเคสตอนนี้ก็ค่อนข้างเชื่อเยอะกว่า3ไดทั่วไปเนาะ
ใช่ ใช่
ก็เลยใส่เป็นกระจกนี้นะครับแล้วก็ตัว boost ให้เลวิดาสนะครับก็คือ บวก 5,000 แล้วก็ถ้า boost ให้เลวิดาสอีก 2,000
แล้วก็คาร์บัสหนึ่งจิ้มหนึ่งตัวตีหลังได้
เอาละหนึ่งจิ้มตัว ที่หลังได้แล้วก็บวก 10,000
เก่งมาก
เก่งมาก
ตัวทำ5 wave
ใช่แล้วก็ไปต่อมานะครับก็คือตัวนี้ตัวหงาย dam ของเลวิดาสนะครับ ก็คือ
เมื่อ boost เสร็จหรือตีเสร็จ
boost เสร็จหรือตีเสร็จ
ถ้ามี marker ตรงกับมันนะผมเอาเข้า soul งานหนึ่ง dam
ถูกต้องแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นออเดอร์
ใบเรียกจากกองหรือหลุมนะผม
ครับผม soul blast หนึ่งเปิด3เอาหนึ่งใบลงหลุมแล้วก็ชุบหนึ่งตัวในหลุมขึ้นมาในสนามนะครับ
เก่งมากนะผม
สำหรับ
ก็คือเราโม่อะไรไปก็ได้แล้วก็ชุบตัวที่เราต้องการแทนนะครับ
ใช่ ก็คือสำหรับคนที่ไม่มี2สีเหมือนกันใบนี้เพราะว่า
เป็นทางเลือกที่ดีเปลืองไม่เปลืองความด้วย
เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ใช่เพราะใช้ soul แทน
ใช่แต่เราเรียงหัวกองไม่ได้เฉย
และ deck เรา ก็ใช่ แต่ว่าก็ deck นี้เติม soul ได้เรื่อยอยู่แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
ใช่ หัวกองก็อโนโตกาเตอร์เลี้ยงได้นะครับผม
ใช่ ต่อมา trigger ใบแรกนะครับเป็น over สีมันก็คือเทคน่าจะรู้ๆกันอยู่ก็คือทำ text ทุก trigger
ออกตั้งแต่บล็อกแรก <laughs>
น่าจะเอาหน่อยใบอะไรเยอะแล้วก็ draw trigger นะครับ3ใบบางคนก็ใส่ front นะครับ แล้วก็ไปต่อมาครับเป็น heal trigger 4ใบเป็น heal ปกติ3ใบนะครับแล้วก็ heal กันคิ
อยู่กัน คิหรือเวฟวะคิ
1 ใบ heal กันคิ แล้วก็ critical trigger ครับ8ใบตามนี้เลย แล้วแต่คนชอบheal แล้วแต่แล้วก็ draw เป็น front หรืออะไรก็ได้
แล้วแต่คนชอบเลยสติกเกอร์สไตล์
แล้วคนชอบ ครับผม
ไหนสไตล์เรา
หรือจะเป็น front 2ก็ใช่แต่ว่าเด็กไม่ค่อยเอาหรอกแต่ว่ามือจะไม่พอ
แค่ดอเด็กจะเอาเร็วไปหน่อย มือจะไม่พอใช่ถ้าใส่ฟอนต์
ก็เลยใส่ดอมานะครับผม
ใช่
โอเคประมาณนี้
ก็ไปดู combo กันเลย
โอเค มาเริ่มกัน สำหรับสถานที่การเล่นก็คือเริ่มที่เกรดศูนย์นะครับ
เราสมมุติเราเริ่มก่อน
มาเริ่มก่อนนะครับเข้า turn จั่วอันนี้
คะแนนจั่ว ก็พยายาม keep มือ
ประมาณนี้มือวันนี้คือของเล่นที่ดีที่สุดของ deck นี้นะครับก็คือพยายาม keep ให้พวกนี้ไว้ให้ได้จะดีที่สุดว่าอันนี้เราจำลองขึ้นมานะครับก็ประมาณนี้
ดีที่สุดก็คือ keep ใบนี้กับร่างแรกหรือใบนี้กับอโนโตกาเตอร์หรือกระต่ายนะครับผม
ดีสุดก็จะเป็น3ใบนี้นะครับสำหรับมือแรกที่ควรจะมีสำหรับ deck นี้ก็คือ3ใบนี้ดีที่สุดโอเคครับเข้า turn จั่วใบแรกก็คือทิ้งใบนี้ไปเลยเพราะว่าเป็นเกียร์3แล้วก็ชุบจากหลุมได้นะครับ แล้วก็ ride เป็นคนนี้แล้วก็เข้า turn เขาตีมา dam หนึ่งคิแล้วก็เข้า turn จั่วนะครับ ride ฟรีครับก็จะว่ามีคนนี้ใน soul ก็ ride ฟรีแล้วก็ ดูที่ deck นะครับถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีอะไรยิงดาวได้เนี่ยก็ boost แห่ไปตีเลย
ก็แห่หรือตีก็ได้นะครับผม
ไม่ค่อยแห่แต่ว่า boost ลงมาตีเฉยๆก็เป็น18
แต่ถ้าเป็นจะเป็นสไตล์ก็แห่
อ่ะเฮ้ยฮิวดีหนีเลย
อันนี้คือมือที่ดีนะครับผมบอร์ดที่ดีไดที่ดี
โอเค แล้วก็อีกหนึ่ง dam ครับ สัก2 dam แล้วกัน
เผื่อเขาแห่
โอเคมา แล้วก็เข้า turn จั่วครับ <laughs> ทิ้งมือหนึ่งก็แล้วแต่คนชอบแต่ว่า
แต่ทิ้งฮิวดีกว่า
ทิ้งฮิวไปก็ได้เพราะว่าจะได้เก็บของเล่น แล้วก็เราเริ่มก่อนมี6จี้อันนี้จ่ายไป3จี้ครับ เปิด5หยิบการ์ดที่ชอบที่เป็นเกรด3ต่ำกว่า1ใบ กรณีนี้คือ
หยิบ PG ก็ได้เพราะเราไม่มี PG
ก็ใช่เอา PG ขึ้นมาก็ได้ หรือถ้าอันนี้หน่อยก็คือเอาบูลลี่หรือว่าเพิ่มให้เยอะหน่อย
จะได้มาชุบหลุมนะครับผม
ก็ใช่ โอเคเอามาประมาณนี้ ชึบ แล้วก็ skill ของเลวิดัสนะครับเอาเลวิดัสเข้าสู่เราได้ 3
ร่างไหนก็ได้นะแต่ถ้าร่างแรกจะตัวเองจะได้บวก
ข้างไหนก็ได้
5,000
โอเคก็คือวิธีการแปะ marker ที่ดีนะครับ แนะนำว่าเราขึ้น3ก่อนเราแปะให้เรา1ใบนะครับแล้วก็หน้าฝั่งตรงข้าม 2ใบ
ให้อีกฝั่ง 2ใบ อย่างนี้2ใบ
อย่างนี้ก็ได้นะครับ2ใบ แล้วก็ อย่างนี้ก็คือ ลง วันนี้ เราก็จ่าย3จี้กด2 1 2อ่ะขึ้นมือแล้วก็ไปใต้กล่อง นะครับ แล้วก็ตอนนี้มี marker 3ใบนะครับ soul blast 1ชุบออกมา
marker 3ใบก็คือรวมของเราของเขานะครับผม
ใช่ แล้วก็ลงอันนี้ก็ได้นะครับ
บูรี่
แต่ว่าไม่มีอะไรให้ชุบแต่ว่าจะกดบาร์ก็ได้บวกหมื่นเพราะมี marker อยู่ข้างหน้า
เราก็ชุบแบบ trigger มาตีเล่นก็ได้อะไรอย่างนี้
มานี้ แล้วก็ขอทับไปก็ได้ อันนี้ก็จะเปลืองหน่อยหรือว่าถ้าเราทิ้งไม่เรื่อยไปได้เนี่ยก็ทิ้งก็ได้นะครับแล้วก็ชุบออกมา เรื่องนี้ไปชุบค่อนข้างเยอะ
ใช่
ถ้ามันตรงข้ามกันอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ deck นี้จะเป็น
ก็ ส่วนใหญ่ van เปิดไหมใช่ไหม
van เปิดก็ดีหรือว่าจะเป็นขั้นนี้เปิดก็ได้ครับแล้วแต่คนชอบเมื่อกี้เราไม่ได้เรียงของ top ไว้แล้วก็ van ตีนะครับคว่ำหนึ่งที่คนนี้บวกหมื่นแล้วก็ตีหลังได้เช็คเช็คไม่มีเลย แล้วก็คนนี้จะตีต่อนะครับ30,000แล้วก็คนนี้ boost ตี skill คนนี้ retire คนนี้ครับจั่วเอ้ยไม่ใช่จั่วหนึ่งบวกหมื่นแล้วก็จบสู้นะครับเสร็จปุ๊บใต้จั่ว คนนี้ boost เสร็จนะครับ soul blast หนึ่ง soul blast อันนี้ก็
พยายาม soul blast ที่ไม่ใช่ร่างแรกออกนะครับผมเพราะว่า van
ใช่
จะบวกพลังอยู่นะครับผม
แล้วก็ย้ายไป stand ครับบวก5,000แล้วก็ไอเทคคนนี้ที่มันจิ้มให้หมื่นเนี่ยก็ยังอยู่ก็ยังสามารถตีหลังได้อยู่
อ่า
ก็แล้วแต่คนคนนี้จะตี20,000คนนี้จะเป็น
อ่า
33ก็
ถ้าบูก็จะเป็น 50กว่า
ถ้า boost จะเป็น 50กว่าแต่ว่าถ้าแยกตีก็เป็น20,000กับ33 ประมาณนี้ถ้าเขาตกเยอะๆก็คือ
อืม
boost ตีแต่ว่าถ้าเขาไม่ตก trig เลยเราก็จะ
แยกตีเลยดีกว่า
แยกตีครับก็เป็น5 wave
ก็ประมาณนี้สำหรับ combo เลวิดัสพื้นฐานนะครับผม
ใช่แล้วก็อีกอย่างนึงครับคือ Divine Skill ของ Levidras ครับก็คือ soul blast หนึ่ง
อารันเบิร์กเนต
แปะ marker 2ใบแต่ว่าแปะให้เขา2ใบไม่ได้ครับคือต้องแปะให้เรา1แล้วก็เขา1ก็น่าว่าแปะให้อย่างนี้แล้วก็แปะให้เขาทับไปสองใบเป็น2ใบ
อ่า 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 เราสามารถแปะซ้อนกันอย่างนี้ได้นะครับผมแต่จะหักได้แค่
ก็ สับงานทีละรอบ
turn ละครั้งเอ้ย turn ละรอบไม่ใช่ turn ละรอบรอบสมมติมันตีสองรอบก็หักได้รอบละครั้งเออ
ไม่ใช่ทีละรอบ กด รอบละครั้งแล้วก็เพิ่มมาก็แปะ เราไม่ต้องแปะให้เราเยอะได้นะเพราะว่า deck นี้ค่อนข้างตีแรงอยู่แล้วแล้วก็แปะ marker ให้เขาน่าจะคุ้มกว่า
ใช่
แล้วก็อยู่ที่ deck ที่เจอนะครับว่าจะแปะยังไงบางครั้งก็เอาไปแปะข้างหลังหรือแปะอะไรแล้วแต่คนชอบนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ
ใช่
deck เลวิดัส
ใช่แล้วครับผมก็สำหรับนี้ไม่มีอะไรมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมใครชอบ คลิปแบบนี้ list แบบนี้นะผมก็ฝากกดติดตามแล้วหรือคอมเมนต์
list สำหรับ คนประหยัดงบ
list สำหรับคนประหยัดงบนะผมก็
ไม่ต้องซื้อสามัญแพงๆ
ใช่ใช่มันต้องซื้อสามอันแพงๆเลย ก็เท่าที่เห็นแพงสุดก็ดาบ
ก็ดาบก็เปลี่ยนได้ครับถ้าหาไม่ได้จริงๆแต่ว่าดีสุดก็ควรจะเป็นดาบถ้าหาได้
<laughs> เปลี่ยนได้ แต่ถ้าไม่มีดาบเป็นกาบเท้าหรือ
อ่ะกับเท้าก็ได้เพราะว่ากับเท้ามัน
อะไรดีกว่าไหม
deck นี้บอร์ดค่อนข้างสำคัญนะครับโดนยิงบอร์ดไปก็ค่อนข้างเหนื่อยต่อให้จะมีตัวที่มันชุบได้เนี่ยมันก็ยังเหนื่อยอยู่ดีก็กลับเท้าก็ได้
อ่า เพราะว่าเรามี เขาเรียกว่าอะไรนะตัวชุบมีตัวชุบเยอะแต่คอร์สเรามีน้อย
ใช่ของเรามีน้อยก็ แล้วแต่ ดุลพินิจของคน
อ่า
ว่าอยากใส่แบบไหนนะครับก็แต่ว่า deck รวมก็ประมาณนี้
ใช่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายชาว